คุณโยม คนสิบแบบเนี่ยห่างได้เป็นดีนะชีวิตเราจะเจริญหนึ่งคนระยำเนี่ยอย่าไปคลุกคลี สองคนอัปรีเนี่ยอย่าคุยนาน สามคนใจพาลเนี่ยอย่าไปใกล้ สี่คนใจร้ายเนี่ยอย่าไปจำ ห้าคนใจดำเนี่ยอย่าไปแคร์ หกคนสารแหนเนี่ยอย่าไปคบ เจ็ดคนหัวประจบเนี่ยอย่าไปเกลือกกลั้ว แปดคนเห็นแก่ตัวเนี่ยอย่าเข้าใกล้ เก้าคนแล้งน้ำใจเนี่ยอย่าไปเกี่ยวข้อง สิบคนขายเพื่อนพ้องเนี่ยอย่าให้ราคา คนสิบแบบเนี่ยห่างได้ชีวิตเราจะเจริญนะเก็บเป็นข้อคิดพินิจพิจารณา เจริญพร